สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวสู่ช่อง Sparin907 โยพงกัปตัน วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า R.E.P.O นะ ก็เห็นอัปเดตใหม่เป็น Monster Update นะครับผม แล้วก็มีคนมาเสริมนะเป็นปั้นแล้วก็ลานนะ ใช่ไหมอีเก๋
ใจจะแล
ใจ้
ว
แล้วก็ไอ้ปั้นในข้างแรม
ไม่ปันไม่คุยด้วยอ่ะ
มีปัญหาแล้วครับ ไอหัวเหล็ก
เอ้ย
ปันก็หัวเหล็กเหมือนกันอะไรเหล็กกันทุกตัว
มันแย่มากเลยทุกคน เราเป็น Android นะ Skibidi
มา Android สีหลากสี
โอเค ไปดูกันเลยว่าจะเจออะไรบ้าง
อะไรอ่ะ มีเขาเรียกว่ามี raptor ในเกมนี้เลย
ทำไม
เอาเลยเอากระดาษเราฟังเลย raptor ร้องหน่อย raptor
อ้าวอ้าวอ้าว
ฮะ
อ๋อ นี่เราเสียง raptor
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียง raptor เลย raptor นี่
เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
โอ้เลย
ไอ้ raptor อ้าวอ้าว
อ๋อ
โอ้
เอ้ยนั่นเสียงอะไร
อะไรโอ๊ย เสียง raptor อีกตัว เบอร์ถังแก๊สเหรอเอ้ยไม่ใช่ถังดับเพลิง
ทางดับเพลิงทางดับเพลิง เฮ้ยชุตปัจจมาตา
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
raptor เสียงนั่นเหรอ
ไม่มีอะไร
ยิง
โอ้ยแต่ raptor หน้าตายจริง raptor หน้าตายจริง
ย่อยังไงนะย่อยังไง ย่อไรก็ตาย
อีแก ยองไปแล้ว อีแก อีแก
สีล่างยังไง เอ้ย
<laughs> What's up, baby? Did you miss me?
ไปรอมองรอมองอีก
มันไม่มี damage ไม่ใช่เหรอ
มีดิ ทำไมจะไม่มี damage
ปั้นอย่าลืมนะมันสุ่มนะเว้ยมันสุ่มระเบิดนะ ที่มันทุบพื้นแล้วสุ่มอ่ะ
ทำไมทางแคบจังวะ เอ้ยตรงแถวนี้มีห้องอีกห้องนะ
ฮัลโหล
อ๋อปันมึงทิ้งคอเลยเหรอ
ปั้นมันเก็บ
เฮ้ย ใครก่อนหน้ากูวะ
ฮะ
เห็นมีเลยขี้โม้
ไม่เมื่อกี้จู่ๆเหมือน มันมีมือคนมาแบบจับหน้ากูอะ
แยแมงมุม
ไม่ใช่
ยังแมงมุมเป้า
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นมือเลย
อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลยนะตรงเนี้ย
มีแต่แยแมงมุมอะกัปตันเดินผ่านแยแมงมุมอะ
ไม่ตอนแรกกูเดินอย่างนี้แล้วอยู่แล้วมันเหมือนมีมือมาจับหน้า มันไม่ใช่มือมันเป็นมือเลย
มือยังไงวะ
มือกระดูกอะ
กระดูกเหรอ
ว้ายว้ายมันมาหากูแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีผีตัวเบลอเลย
เฮ้ยมันมาลากูไอ้เหี้ย ทำจริงอย่า
อยู่ในตู้เซฟ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย เฮ้ยจักรยานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อะไรวะ
มันคือ
ไอ้จักรยานผีสิง
เฮ้ย
มันคืออะไร
เฮ้ยจักรยานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไอ้เหี้ยซอพี่จำพี่รู้จักซอไหมไอ้ที่จักรยานซอเนี่ยไอ้นี่เลย
แล้วมันนิ่งอะเฮ้ย
แล้วมันทำอะไรเราอ่ะ
นี่มันยิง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 ใส่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 
พี่เนี่ย โอ้
พี่ลาอย่าอย่าพี่มันเป็นผีมันผีพี่ลาพี่
เออ
เนี่ยอะไรวะ
พี่จะตายแล้วพี่อย่าไปเล่นกับมันอย่าอย่า
เหี้ยอะไรมากวะเหี้ยอะไรมากวะ
เรียบเลย
นี่โอ้โหอะไรอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่ปันโด
มาสัตว์อย่าเพิ่งมาอย่าขอร้อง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 
ไหนปั้นเหมือนเราไว้ปั้นโดนแล้ววะ
ยังหรอกมั้งยังไม่รู้หรอก ปั้น ปั้น
เฮ้ยตกใจ ตกใจ ยังแบกไม่ได้หนักเกิน
โดนเกมหมดเลยโดนเกมหมดแน่โอ้โอ้
อะไรอะน่ะ
อะไร
อะไรอะ
ระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิด เฮ้ยกระโดดด้วยเฮ้ย เฮ้ย
มันโยนปั้นจับระเบิดโยน
โอ้ย
อยู่หายแล้ว ตายไหมเนี่ย
ถ้าตายหมดยังไงวะ
ก็ตายหมดไง
อีน่ามันตามที่
มัน mark ไง มัน marker โอ้โห
เรียบร้อยเก็บหมดตี
เชี่ย โคตรน่ากลัว
บ้านเข้าใจความรู้สึกกูยัง
ตัวอะไรตัวอะไร
อีเก๋ ทุกคน
ซ่อมเครื่องนี่หว่า
เสียงมันอยู่แถวนี้นะ ไปไหนแล้ววะ แม่งหายไวที่หายเลย ฮะ อยู่ในนั้นเหรอ เฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับผมก็ถึงเวลาสมควรแล้วผมที่จะจบคลิปเนาะเป็นไงบ้างสมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกด Like Subscribe แชร์เพื่อนๆดูนะครับ แล้วมีความคิดเห็นก็คอมเมนต์ด้วยเนาะแล้วคุณปั้นแล้วก็ร้านที่แวะมาเล่นด้วยแหละเพราะตอนแรกก็นึกว่าจะมีคนมาเล่นเยอะกว่านี้แต่มีแค่เนี้ย ใช่ไหมรัฐ
จะเลย
จริงก็อย่างที่เห็นนะอัปเดตก็มีอะไรเยอะแยะมากมายนะผมสำหรับใครที่ มีเกมแล้ว ยังไม่เล่นกลับมาเล่นด้วยครับผม โอ้ มันแย่มากเลยอะรัฐมีอะไรจะพูดไหม
อ๋อ ลาวะ
เอ้ย
ก็ขอบคุณนะผู้สนับสนุนนะ
อ๋อยัง
เกือบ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 
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่และรายน้อยฮะปั้นกับ ไทเกอร์
จริงใช่ไหมปั้นใช่ไหม
สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะ รายใหญ่
เอ้ย มันแย่มากเลย
โอ้ย
อ๋อแต่ก็ตามนะผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักก่อนเนาะรอดูว่าผมคลิปหน้าจะเป็นไร ขอบคุณที่คนมาดูจริงๆ พักผ่อน